สวัสดีท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้ก็เป็นเดือนที่สำคัญอีกเดือนหนึ่งของพวกเราเหล่าพุทธศาสนิกชนทุกๆท่าน เพราะในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ของทุกๆปี เป็นวันคล้ายวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือที่เราเรียกกันว่าวันวิสาขบูชานั่นเองครับ ในปีนี้ทางวัดพระธรรมกายดีซีก็อยากจะขอเชิญชวนท่านสาธุชนทุกท่าน ได้มาร่วมสั่งสมบุญใหญ่ด้วยการจุดวิสาขประทีปและการเวียนประทักษิณและยังมีการตามตรึกระลึกถึงคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติบูชา ซึ่งเป็นบูชาอันสูงสุดด้วยนะครับ ในวันเดียวกันนี้ยังมีบุญสำคัญอีกบุญหนึ่งก็คือพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งเป็นบุญใหญ่ที่เราจะพลาดไม่ได้โดยประการทั้งปวงครับ
สำหรับกำหนดการในพิธีมีดังต่อไปนี้คือ 18:30 น.เริ่มต้นพิธี 18:45 น.ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธี 18:55 น.ประธานสงฆ์และคณะสงฆ์จุดประทีปบูชาพระรัตนตรัย 19 นาฬิกาพิธีกล่าวเปิดงานโดยท่านประธานสงฆ์พระครูวินัยทรชาญชัยปิยวาจโก และในปีนี้ได้รับเกียรติจากคณะท่านสาโรธนสันติ อุปทูต ตัวแทนเอกอัครราชทูต เป็นตัวแทนกล่าวเปิดงาน 19:30 น.พิธีถวายมหาสังฆทาน 20 นาฬิกาพิธีถวายโคมวิสาขประทีป 20:15 น.ท่านประธานสงฆ์นำปฏิบัติธรรมภาคภาษาอังกฤษ 20:30 น.พิธีจุดโคมวิสาขประทีป 20:45 น.พิธีเวียนประทักษิณ 21:15 น.เสร็จพิธี ต่อด้วย 22 นาฬิกาพิธีบูชาข้าวพระ
เห็นไหมครับว่าในวันวิสาขบูชาที่จะถึงนี้ มีบุญใหญ่มากมาย รอให้เรามาสั่งสมบุญกันอยู่นะครับ นอกจากตัวเราจะมาเองแล้ว อย่าลืมเชิญชวนญาติสนิทพี่น้องเพื่อนพ้องบริวารของเรา ให้มาร่วมสั่งสมบุญใหญ่ ด้วยการปฏิบัติบูชาและอามิสบูชา ดังคำที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ตรัสเอาไว้ว่า ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง การบูชาบุคคลที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุดครับ สุดท้ายนี้ในวันที่ 31 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ อย่าลืมมาเจอกันและมาสั่งสมบุญด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ